อ่าแอบเบลนิดนึง ไม่เห็น
ก็แค่ดูอย่างนี้จะจะอ้วกไหม กล้องพร้อมไปพร้อม
เอา
เลี่ยนเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่านถ่ายรูป
action
คนลงแข่งไอ้เหล่าเลยน้อง
เฮ้ยไม่หาจานเลยอะ
ลืม
เอาเฮ้ย
วันจันทร์บอกกูอิ่มแม่งทั้งวันนะวันนี้ มึงกินเหล้าอ่ะก็ถีบไปนั่นนะ น้ำเอาแล้ว
เฮ้ยไม่ทันไอซีไม่ทันไอซี
โอ้ย ไอ้จันแม่ง
เอาแพ้ไอ้ปั้นจันไปได้
ผสมม้าด้วยใช่ไหมมันขำอย่างเงี้ย กูไม่ได้ขำเพราะมันขำแล้วกูขำไอ้เหี้ยนี่ขำเนี่ย
อาปากเร็วอาปากอาปาก อาปากดิอาปาก
เฮ้ยโก้กินน้ำ
โอ้โหมีน้ำอะไรลงมาด้วย
อาปากอาปากอาปาก
โอ้
อาปากดิเอโก้
ไอ้โก้อาปาก
อาปาก ปรบมือนะครับ
แม่งสองก้อนเลือดอะทีเดียว
จริงดิ
เออสองก้อนทีเดียวเลยมึงค่อยดูดิ
ดีจับไม่กิน
เอาเหรอ
ไอ้โหนง
งาบเข้าไปแล้วแม่งก็งาบตามเลย
ไอ้โหนงกินหมดแก่แล้วเรา
มึงดู
หมดยังมึงไอ้โหนงยังไม่หมดเลย
อึ้งไปเลย
นี่เรื่องแห่งความสุข
อึ้งไปเลยเห็นปั้นจันกินอึ้งไปเลย
กินเนี่ยดูดิ ไม่ทันเลย
กูกูก็ไม่รู้กูไม่ได้ดู หยุดเลยหยุด